สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Q and A Health ที่จะนำเสนอคำตอบจากข้อเท็จจริงทางการแพทย์ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ อาการเจ็บตาข้างเดียว หรือปวดตาข้างเดียว เป็นอาการที่พบได้บ่อย ตั้งแต่การระคายเคืองเล็กน้อย ไปจนถึงสัญญาณของโรคร้ายแรง ที่อาจทำให้สูญเสียการมองเห็นได้คำถามวันนี้คือ เจ็บตาข้างเดียวเกิดจากอะไร และอาการแบบไหนที่บ่งชี้ว่าต้องรีบพบแพทย์ วันนี้เราจะมาจำแนกสาเหตุที่พบบ่อย และสาเหตุอันตราย เพื่อให้คุณสามารถประเมินความเสี่ยง และเข้ารับการรักษาได้อย่างถูกต้องตามหลักข้อเท็จจริงทางการแพทย์ครับ ส่วนที่ หนึ่ง สาเหตุที่ไม่รุนแรงและพบได้บ่อย อาการเจ็บตาข้างเดียวส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาที่ผิวตาหรือโครงสร้างภายนอก ซึ่งมักไม่เป็นอันตรายถึงขั้นสูญเสียการมองเห็นอย่างถาวร หากได้รับการดูแลที่เหมาะสม สิ่งแปลกปลอมเข้าตา เช่น ฝุ่นผง ขนตา หรือเศษเครื่องสำอาง ทำให้เกิดอาการระคายเคืองและเจ็บแปลบเมื่อกระพริบตา ตาแห้งหรือ dry eye syndrome โดยเฉพาะในยุคที่จ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานาน ทำให้ตาล้า และมีอาการแสบหรือเจ็บตาข้างใดข้างหนึ่งที่ใช้งานหนัก ตากุ้งยิงหรือเปลือกตาอักเสบ เกิดจากการติดเชื้อหรือการอุดตันของต่อมไขมันที่เปลือกตา ทำให้มีอาการบวม แดง และเจ็บที่เปลือกตาอย่างชัดเจน การใช้คอนแทคเลนส์ผิดวิธี การใส่คอนแทคเลนส์นานเกินไป ไม่รักษาความสะอาด หรือคอนแทคเลนส์บาดตา ก็ทำให้เกิดการระคายเคืองและเจ็บปวดได้ ส่วนที่ สอง สัญญาณอันตรายที่ต้องรีบพบจักษุแพทย์ทันที หากมีอาการเจ็บตาข้างเดียว ร่วมกับสัญญาณเหล่านี้ ถือเป็นภาวะฉุกเฉินที่อาจเป็นอันตรายต่อการมองเห็น ปวดตาอย่างรุนแรงและเฉียบพลัน ร่วมกับอาการตามัวอย่างฉับพลัน อาจเป็นสัญญาณของต้อหินเฉียบพลัน หรือ acute angle closure glaucoma ซึ่งเกิดจากความดันในลูกตาสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำลายเส้นประสาทตา ทำให้เกิดอาการปวดหัวข้างเดียว คลื่นไส้อาเจียน และมองเห็นแสงรุ้งรอบดวงไฟ ต้องรีบลดความดันลูกตาโดยเร็วที่สุด ปวดตามากขณะกลอกลูกตา อาจเป็นอาการของเส้นประสาทตาอักเสบ หรือ optic neuritis ซึ่งส่งผลต่อการมองเห็น และมักสัมพันธ์กับโรคทางระบบประสาทบางชนิด เยื่อบุตาหรือกระจกตาอักเสบ จากการติดเชื้อรุนแรง เช่น แผลที่กระจกตาจากการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือไวรัส ทำให้ปวดตามาก ตาแดง และการมองเห็นลดลงอย่างรวดเร็ว หากไม่รักษาทันท่วงที อาจเกิดแผลเป็นที่กระจกตาถาวร ม่านตาอักเสบ หรือ uveitis ผู้ป่วยจะมีอาการปวดตา ตาแดง แพ้แสงมาก และอาจมองไม่ชัดเจน ส่วนที่ สาม การดูแลเบื้องต้นและการรักษาตามสาเหตุ การดูแลเบื้องต้น หากอาการไม่รุนแรง ให้พักสายตา หลีกเลี่ยงการขยี้ตา ประคบเย็นเพื่อลดอาการบวม และใช้น้ำตาเทียมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่น การรักษาตามข้อเท็จจริง การรักษาขึ้นอยู่กับสาเหตุที่แพทย์วินิจฉัย ติดเชื้อแบคทีเรีย แพทย์จะให้ยาปฏิชีวนะรูปแบบหยอดตาหรือรับประทาน ต้อหิน รักษาด้วยยาหยอดตาลดความดันลูกตา หรือการผ่าตัด สิ่งแปลกปลอม แพทย์จะนำสิ่งแปลกปลอมออกอย่างระมัดระวัง และให้ยาป้องกันการติดเชื้อ ข้อสำคัญ ห้ามซื้อยาหยอดตาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์มาใช้เอง โดยไม่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์ เพราะอาจทำให้อาการของโรคบางชนิด เช่น แผลที่กระจกตาติดเชื้อ หรือต้อหิน แย่ลงอย่างมาก เพื่อสรุปข้อเท็จจริงสำคัญเกี่ยวกับอาการเจ็บตาข้างเดียว สาเหตุที่ไม่รุนแรงมักเกี่ยวข้องกับ ตาแห้ง เปลือกตาอักเสบ หรือสิ่งแปลกปลอมเข้าตา สัญญาณอันตรายที่ต้องรีบพบแพทย์คือ ปวดตารุนแรงร่วมกับตามัวลงฉับพลัน ซึ่งอาจเป็นต้อหินเฉียบพลัน การรักษาอาการเจ็บตาต้องทราบสาเหตุที่แท้จริง ห้ามใช้ยาหยอดตาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เอง ถ้าเนื้อหาตอนนี้เป็นประโยชน์ และคุณมีคำถามอื่นๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามหลักข้อเท็จจริงทางการแพทย์ อย่าลืมกดติดตามช่อง YNJ Q and A Health เพื่อไม่พลาดทุกคำตอบจากเรา และหากคุณมีอาการปวดตาที่ไม่หายไปเอง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือมีการมองเห็นผิดปกติ ควรรีบไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ